5 วิธีสอนลูกให้เป็นตัวของตัวเอง กำหนดชีวิตที่สดใสของลูก ข้อดีของการเป็นตัวของตัวเองคือ การมีความมั่นใจในการตัดสินใจและกล้าแสดงออกอย่างแท้จริง ทำให้เติบโตเป็นคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จในแบบฉบับของตนเอง มีวิธีช่วยลูกง่ายๆตามนี้ค่ะ 1. ให้ทางเลือกอย่างเหมาะสม ฝึกให้ลูกได้เลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับวัย เช่น เลือกเสื้อผ้าหรืออาหาร การให้ทางเลือกจะช่วยให้ลูกรู้สึกว่าความคิดของเขามีค่า และเรียนรู้ที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองค่ะ 2. รับฟังความคิดเห็นของลูกอย่างจริงจัง เมื่อลูกพูดถึงความชอบหรือไม่ชอบ อย่าด่วนตัดสินใจหรือปฏิเสธ แต่ให้รับฟังด้วยความเคารพ การรับฟังจะช่วยให้ลูกมั่นใจที่จะแสดงออกและกล้าที่จะเป็นตัวเอง 3. ให้อิสระในการเรียนรู้และทดลอง เปิดโอกาสให้ลูกได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ ค้นหาสิ่งที่สนใจและเรียนรู้จากความผิดพลาด การผจญภัยเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยให้ลูกค้นพบตัวเองและพัฒนาความมั่นใจ
4. ชื่นชมในความแตกต่าง
สอนลูกว่าทุกคนมีความแตกต่างกัน และนั่นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เมื่อลูกเห็นว่าพ่อแม่ยอมรับความแตกต่าง ลูกก็จะกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง
5. เป็นแบบอย่างที่ดี
เป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นว่าการเป็นตัวเองเป็นสิ่งที่ดี แสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น และมีความสุขกับชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองค่ะ
การสอนให้ลูกเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่การปล่อยให้ลูกทำทุกอย่างตามใจ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัย ที่ลูกจะได้เติบโตและพัฒนาตัวเอง เพื่อชีวิตที่สดใสและมีความสุขในอนาคตค่ะ อย่าลืมเซฟเก็บไว้เพื่อสนับสนุนลูกให้เป็นตัวของตัวเอง ได้เติบโตอย่างมีความสุขค่ะ และหากไม่อยากพลาดเทคนิคการเลี้ยงลูกให้โตไปเก่งดีมีความสุข อย่าลืมกดติดตามช่องครูแฮลลี่ไว้นะคะ